สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินทุกคนวันนี้เราก็มาพูดเรื่องไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะ เบอร์9ที่เป็นของแท้นะคนนะเบอร์9ของแท้นี่ก็คือมันจะสามารถตอนกิ่งได้นะคนก็คือกิ่งที่ออกมาน่ะจะมีรากอากาศสามารถตอนได้ให้ตอนแล้วออกรากได้ถ้าเป็นเบอร์2เบอร์3เนี่ยกิ่งใหญ่แต่ว่าจะไม่มีรากอากาศเนาะที่เรามีเนาะที่เราเห็นอยู่นั่นแหละถ้าเป็นเบอร์9ปุ๊บเนี่ย มันจะสามารถตอนกิ่งได้แบบนี้ทุกคน กิ่งอวบๆสวยๆมีรากอากาศให้ตอน ประมาณนี้ เพราะนี่ ต้องพูดก่อนเรื่องต้นกล้าราคา ต้นเนี่ยต้นแบบเนี้ยต้นชำแบบเนี้ยเนี่ยต้นถ้าเป็นของแท้นะถ้าเป็นของแท้นะแล้วแต่สวนทุกคนราคาจะอยู่500ถึง 1,000 บาทเนี่ยต้นแบบนี้แหละเนี่ยชำถุงแล้วเนี่ย หน่อแรกก็เล็กนะนี่พวกหน่อมันอยู่ในถุงเนาะอยู่ในถุงทุกคนเดี๋ยวเอาไปปลูกก่อน หน่อรุ่นแรก ไผ่ก็แทบจะทุกชนิดนะที่ว่าหน่อรุ่นแรกมันจะเล็กเนาะมันก็จะไปโตรุ่นที่2รุ่นที่3ถัดไปอีกนะทุกคนไม่ว่าจะปลูกจากกิ่งตอนแบบนี้หรือว่าจะเป็นต้นกล้าแบบนี้นะ นี่แหละวันนี้เราแค่มาลงคลิปอธิบายให้เพื่อนเข้าใจว่า ไอ้สองต้น290 บาทอะที่เห็นไร่อะไรนะไร่นิพารัตน์หรือไร่อะไร นั่นอะส่วนใหญ่เขาจะเอาไผ่บงหวาน เพาะเมล็ดหรือว่าก็ไผ่บงป่านะคนเพาะที่เป็นต้นเล็กๆเพาะเมล็ดโดนหลอกกันเยอะมากแล้วก็ฟ้องเข้ามาเยอะมากพอแต่เราอะถ้าเข้ามาสวนเราก็จะแนะนำว่าเบอร์9แท้น่ะซื้อได้ที่ไหนนะตอนนี้ที่สวนยังไม่มีจำหน่ายนะทุกคนกำลังเร่งขยายอยู่เนาะที่เราตอนนี้เราจะมีเบอร์2เบอร์3เบอร์3อีกสัก10 วันเนาะจะเปิดขุดอีกแปลงหนึ่งเพราะว่าลูกค้าถามมาเยอะมากส่วนเบอร์2มีนะทุกคนแต่เราไม่ได้ชำเนาะต้องบอกว่าเราไม่ได้ชำเพราะช่วงนี้คือเราจะ สางกอออกเราก็เลยจำเป็นต้องแบบงัดออกเพื่อที่จะทำกอใหม่นะ นี่แหละก็จะมาอธิบายว่าเบอร์9แท้นะเบอร์9แท้นะต้นกล้าเขาราคาสูงน้ำลายกระเด็น <laughs> ต้นกล้ายังราคาสูงอยู่ทุกคนแค่กิ่งตอนเนี้ยมันก็แล้วแต่สวนนะ สมัยก่อนกิ่งตอนเนี้ยกิ่งละ500สมัยก่อนนะตอนนี้แล้วแต่สวนว่าใครเขาจะปราณีเราว่าเขาจะขายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ถ้าไปเจอสวนที่ราคาน่ารักเราจะไม่พูดราคา เพื่อกักเนาะ มันเป็นผลประโยชน์ทุกคนเพราะว่าถ้าราคาแบบราคากลางที่กำหนดกันมาตั้งแต่แรกเลยนะ กิ่งตอนนี้จะกิ่งละ500 บาทราคาเนี้ยเป็นราคาเริ่มต้นเนาะแล้วก็ต้นกล้าเนี้ยจะต้นละ 1,000 บาทนะ แต่ถ้าสวนไหนที่เราไปเจอได้ของแท้แล้วเขาให้ราคาน่ารักนั่นก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเรานะทุกคนนะ นี่คือไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์9ของแท้นะ ย้ำกันอีกทีเพราะว่าโดนหลอกกันเยอะ คนก็เอาไอ้ เอาบงหวานเมืองเลยมาสวมชำใส่ถุงมาก็บอกเบอร์9เบอร์9เบอร์9ลูกค้าก็ซื้อมาซื้อมาซื้อมาแต่มันจะไม่เหมือนกันทุกคนต้องบอกว่ามันเป็นจุดเด่นของสายพันธุ์นะ ความโดดเด่นของสายพันธุ์คือเขาจะให้หน่อใหญ่ได้เร็วออกหน่อห่างเขาจะมีความเด่นของเขาอยู่นั่นและ ต้องให้เครดิตเนาะต้องให้เครดิตเจ้าของสายพันธุ์ด้วยนั่นคือเขาใช้เวลากว่าจะคัดกว่าจะวิจัยกว่าจะคัดสายพันธุ์ออกมาได้เนาะ ประมาณนั้นมันไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันนะต้องบอกแบบนี้นะ ซึ่งเราก็ น่าจะเห็นความแตกต่างอยู่แล้วที่เราจะลงให้ดูประมาณนั้น อันนี้ลงเพื่ออธิบายเพราะเราเองก็กำลังจะขยายอยู่ <laughs> ยังไม่มีขายตอนนี้ให้ได้สัก200กอก่อน <laughs> เบอร์9เดี๋ยวจะเปิดขายตอนนี้ใครมีขายไปก่อนแล้วก็ถ้าใครอยากได้ของแท้ถามเรามาเนี่ยเราก็มีสวนที่จะแนะนำให้ สวนแนะนำไปทั่วแหละขายหมดไปทีละสวนละสวน <laughs> ปีนี้ต้องขอบคุณมิจฉาชีพ ทำให้เบอร์9เรากลับมากระพือได้แบบมันจะปีนี้มันโดดเด่นกว่าทุกปีเพราะว่ามิจฉาชีพขายเยอะมาก <laughs> ทำให้ของแท้ได้ขายไปด้วยประมาณนี้ทุกคนถ้าใครอยากได้ของแท้ก็สอบถามได้เดี๋ยวจะชี้เป้าให้เนาะแต่เรายังไม่มีขายทุกคนวันนี้เราก็จะมาชำกิ่งตอน เนี่ยเรามาชำกิ่งตอนแล้วก็ จะเอาไปปลูกขยายเพิ่ม นั่นแหละเดี๋ยวมีเยอะก่อนเดี๋ยวจะประกาศขายให้เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้ทุกคนใครสอบถามเพิ่มเติมได้นะเกี่ยวกับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเด้อ